จ้าเอ๋สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับคุณน้ำจุไรพรผู้แย้มนะคะ วันนี้คุณน้ำมีสระตัวใหม่มาแนะนำให้เด็กรู้จักด้วยค่ะ เด็กๆอยากรู้ไหมคะว่าเป็นสระอะไร ตามคุณน้ำไปดูกันเลยค่ะ เด็กๆคะอันนี้คือสระอะไรเอ่ย ใครรู้บ้างคะ อ่าถูกต้องค่ะ อันนี้คือสระเอานะคะ วิธีการเขียนสระเอาง่ายมากๆเลยค่ะเด็กๆ เพียงแค่เราเขียนสระเอนะคะ นี่นะคะสระเอไว้ข้างหน้าพยัญชนะต้นนะคะ และก็เขียนสระอาไว้ด้านหลังพยัญชนะต้นนะคะ แต่ถ้าเรามีพยัญชนะต้นสองตัว เราจะเขียนสระอาไว้ด้านหลังพยัญชนะต้นตัวที่สองนะคะ เด็กๆ เด็กๆคะสระเอาเป็นสระเสียงสั้นนะคะ แล้วที่สำคัญเลยสระเอาเป็นสระที่ง่ายมากๆ เพราะเป็นสระที่ไม่มีตัวสะกดนะคะ เด็กๆ เดี๋ยวเรามาฝึกสะกดคำสระเอากันดีกว่านะคะ ไปกันเลยค่ะ เด็กๆมาดูค่ะ พยัญชนะต้นตัวแรกคืององูค่ะ ผสมกับสระเอาจะได้คำว่างอเอา เงานั่นเองค่ะ ต่อมาคำที่สองนะคะ พยัญชนะต้นคือมอมาค่ะ เมื่อมาผสมกับสระเอาจะได้เป็นมอเอา เมาค่ะ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ มาดูคำที่สามนะคะ เด็กๆคะคำที่สามนี้ครูน้ำใส่วรรณยุกต์เอกมาแล้วนะคะ เราลองมาผสมคำพร้อมกันค่ะ หอเอาเหาไม้เอก เห่า เก่งมากค่ะเด็กๆ มาดูคำที่สี่ค่ะ คำนี้มีวรรณยุกต์คือไม้โทนะคะ เด็กๆ เด็กๆลองมาผสมคำนะคะ ขอเอาเขาไม้โท เข้า เก่งมากค่ะเด็กๆ ต่อไปครูน้ำจะพาเด็กๆไปผสมคำที่มีพยัญชนะต้นสองตัวบ้างนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ เด็กๆคะ คำแรกของเรามีพยัญชนะต้นสองตัวคือหอหีบกับงองู เมื่อมาผสมกับสระเอาจะได้คำว่า หองอเอา เหงา เก่งมากค่ะ มาดูคำต่อไปนะคะ ปอลอเอาเปล่าไม่เอก เปล่านะคะ ต่อมาคำต่อไป คำนี้อ่านว่าอะไรเอ่ย เด็กๆลองอ่านให้เสียงดังๆเลยนะคะ กอลอเอาเกลาไม่โท เกล้าเก่งมากค่ะ ต่อมาคำสุดท้ายนะคะ อ่านออกเสียงให้ชัดเจนเลยนะคะ หอลอเอาเหลาไม้เอก เหลาเก่งมากค่ะ ปรบมือให้ตัวเองด้วยนะคะ ต่อไปครูน้ำมีอะไรมาให้เด็กๆทำด้วยค่ะ ตามมาดูกันเลยค่ะ อ่า เด็กๆเห็นพี่คนนี้ไหมคะ พี่คนนี้คุณน้ำตั้งชื่อให้ว่าพี่หนูมาลีนะคะ วันนี้พี่หนูมาลีจะต้องเก็บมะม่วงไปให้คุณยายนะคะ แต่ว่ามีข้อแม้ว่าพี่มาลีจะต้องเก็บมะม่วงที่เป็นคำที่ประสมด้วยสระเอาเท่านั้น เด็กๆค่ะ เด็กๆมาช่วยพี่มาลีเก็บมะม่วงได้ไหมคะ แต่ก่อนอื่นเรามาฝึกอ่านคำในผลมะม่วงกันก่อนดีไหมคะ อ่า มาดูคำแรกค่ะ นี่ค่ะที่ผลแรกที่คุณน้ำชี้นี่เลย คำนี้อ่านว่า ฟอเอาเฝาไม่โท เฝ้า เก่งมากค่ะ มาดูคำที่สองค่ะ คำนี้อ่านว่า ตออี ตี คำต่อไปค่ะ ขออาวอขาวไม่โท ข้าว ผลต่อไปค่ะ กอเอาเกาไม่เอก เก่า คำต่อไปเลยนะคะ บอเอาเบา อุ๊ย คำนี้มีพยัญชนะต้นสองตัวค่ะเด็กๆ เรามาออกเสียงพร้อมกันนะคะ คอรออัว ครัว เก่งมากค่ะ เราไปดูมะม่วงต้นที่สองกันดีกว่าค่ะ มีคำว่าอะไรบ้างนะ คำแรกคำนี้มีสองพยางค์นะคะเด็กๆ พยางค์แรกอ่านว่าสออี สี พยางค์ที่สอง ทอเอา เทา รวมกันเป็นคำว่าสีเทา เก่งมากค่ะ มาดูคำต่อไปเลยนะคะ สอเอา เสา คำต่อไปค่ะ ปอลออา ปลา และคำต่อไปนะคะ มอเอา เมา เก่งมากค่ะ เด็กๆออกเสียงได้ชัดเจนมากเลย มาดูมะม่วงต้นสุดท้ายของเรานะคะ มีคำว่า รอเอา เรา คำต่อไปค่ะ ชอเอา เชา ไม่โท เช้า คำต่อไปนะคะ กอเอ เก รอเอ เร รวมเป็น เกเร และคำสุดท้ายนะคะ มอแอแมไม่เอก แม่ เก่งมากค่ะ ทีนี้เด็กๆคะ เรามาช่วยพี่มาลีเลือกมะม่วงเฉพาะผลที่ประสมด้วยสระเอานะคะ เรามาเลือกกันที่ต้นแรกต้นนี้เลยนะคะ ที่คุณน้ำวงกลมนี้นะคะ อ่ะ มีคำว่าอะไรบ้างเอ่ย มาดูที่ผลแรก คำว่าเฝ้า ผสมด้วยสระเอาหรือเปล่าคะเด็กๆ อ่า ถูกต้องค่ะ คำนี้ประสมด้วยสระเอานะคะ เก่งมากค่ะ มาดูคำที่สอง คำว่าตี ประสมด้วยสระอะไรเอ่ย เก่งมากค่ะ คำนี้ผสมด้วยสระอีนะคะ ไม่ใช่สระเอา เราจะไม่เก็บผลนี้ค่ะ มาดูคำต่อไปคำว่าข้าว ใช่สระเอาไหมคะเด็กๆ อ่า ไม่ใช่ค่ะ คำว่าข้าวผสมด้วยสระอา และมีตัวสะกดอยู่ในมาตราแม่เกิลนะคะ มาดูคำต่อไปค่ะ คำว่ากอเอาเกาไม้เอก เก่า ใช่สระเอาไหมคะเด็กๆ อ่า ใช่ค่ะ และยังมีคำไหนอีกนะในต้นนี้ที่ผสมด้วยสระเอา อ่า มีคำว่าบอเอาเบาด้วย เก่งมากค่ะ อ่ะ ทีนี้เราไปดูต้นที่สองนะคะ ต้นที่สอง อุ๊ย มีมะม่วงผลไหนบ้างนะ ที่ผสมด้วยสระเอา เด็กๆดูผลแรกค่ะ คำว่าสีเทา มีคำที่ผสมด้วยสระเอาไหมคะ อ่า มีค่ะ คำว่าเทานั่นเอง ต่อมาคำว่าปลา ใช่สระเอาไหมคะ ไม่ใช่ เพราะว่าปลาผสมด้วยสระอา เก่งมากค่ะ ต่อมาผลต่อไปคำว่าเมา ผสมด้วยสระอาไหมคะ ถูกต้องค่ะ เมาผสมด้วยสระเอานะคะ อ่ะ แล้วก็จะมีคำหนึ่งก็คือคำว่าเสา เก่งมากค่ะ ต่อมาต้นสุดท้ายแล้ว คำว่าเรา ผสมด้วยสระเอาไหมเอ่ย อ่า เก่งมากค่ะ ผสมด้วยสระเอานั่นเอง ต่อมาคำว่าชอเอาเชาไม่โท เช้า ผสมด้วยสระเอาเช่นกันนะคะ มาดูคำว่ามอแอแมไม่เอก แม่ ผสมด้วยสระแอ อันนี้เราจะไม่เก็บนะคะ ต่อมาคำว่าเกเร ผสมด้วยสระเอ เก่งมากค่ะ อ่ะ เด็กๆคะก็จบลงไปแล้ว เด็กๆเก่งมากเลยนะคะ เด็กๆคะ เมื่อเราเรียนรู้เกี่ยวกับสระเอาไปแล้ว เราต้องมาเล่นเกมกันหน่อยดีไหมคะ เกมนี้มีชื่อเกมว่าถอดรหัสคำสระเอาค่ะ คุณน้ำจะมีภาพมาให้เด็กๆลองทายดูว่ามันจะเป็นคำที่ผสมด้วยสระเอาคำว่าอะไร เด็กๆมาดูภาพแรกกันเลยค่ะ อุ๊ย ภาพนี้เขาทำอะไรอยู่นะคะ เด็กๆ อ่า เขากำลังเป่า ใช่ไหมคะ ภาพที่สอง เด็กๆรู้ไหมคะ อันนี้เป็นเครื่องดนตรีชนิดหนึ่ง เด็กๆทราบไหมคะว่าคือเครื่องดนตรีชนิดใด ถ้าเด็กๆไม่ทราบ เด็กๆสามารถอ่านตัวหนังสือที่อยู่ในภาพได้เลยนะคะ อันนี้คือภาพปี่นั่นเอง เด็กๆลองเอาภาพสองภาพนี้มารวมกันเป็นหนึ่งคำสิคะ ได้คำว่าอะไรเอ่ย อ่า เก่งมากค่ะ ได้คำว่าเป่าปี่นั่นเอง เด็กๆลองมาสะกดคำพร้อมคุณน้ำหน่อยนะคะ ปอเอาเป่าไม้เอก เป่า ปออีปีไม้เอก ปี เก่งมากค่ะ เด็กๆทราบไหมคะว่าพยางค์ไหนเอ่ยที่ผสมด้วยสระเอา เก่งมากค่ะ พยางค์แรกคือคำว่าพยางค์ว่าเป่านั่นเองนะคะ เราไปดูถอดรหัส ครั้งที่สองกันดีกว่าว่าจะเป็นคำว่าอะไรนะคะ อุ๊ย มีป้ายทางเข้ามาให้ด้วย เอ๊ะ จะเป็นคำว่าอะไรนะ อุ๊ย แล้วก็มีภาพหัวใจ เด็กๆค่ะ ลองคิดสิคะ เอ๊ะ คำนี้ผสมด้วยสระเอา จะเป็นคำว่าอะไรนะ เก่งมากค่ะ คำนี้คือคำว่าเข้าใจนั่นเองค่ะ เด็กๆมาสะกดคำพร้อมครูน้ำนะคะ ขอเอาเขาไม่โท เข้า จอไอ ใจ รวมเป็นเข้าใจ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเราไปถอดรหัสคำที่สามกันเลยดีกว่าค่ะ ภาพแรก อุ๊ย เป็นภาพเสาหรือเปล่านะ ใช่ไหมคะเด็กๆ มาดูภาพที่สองก่อนค่ะ อุ๊ย มีดวงไฟด้วย เด็กๆคิดว่าคำนี้คือคำว่าอะไรเอ่ย ติ๊กตอก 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 หมดเวลา อ่า คำนี้คือคำว่าเสาไฟนั่นเอง เด็กๆมาสะกดคำพร้อมครูน้ำหน่อยนะคะ สอเอา เสา ฟอไอ ไฟ รวมเป็นเสาไฟ เก่งมากค่ะเด็กๆ ไปดูถอดรหัสคำต่อไปเลย คำนี้คือคำว่าอะไรเอ่ย อุ๊ย มีภาพหมีภูขึ้นมา โอ้ย ภาพที่สองคือภาพอะไรนะ มีภาพกวางแต่ว่าชี้ไปที่เขา เอ๊ะ คำที่ผสมด้วยสระเอา คำนี้คือคำว่าอะไรเอ่ย ให้เวลาในการคิดสามวินาทีค่ะ สาม สอง หนึ่ง หมดเวลา ใครคิดได้บ้างว่าคำนี้คือคำว่าอะไร อ่า คำนี้คือคำว่าภูเขานั่นเอง เด็กๆสะกดคำพร้อมครูน้ำหน่อยนะคะ พออู ภู ขอเอา เขารวมเป็นภูเขาเก่งมากค่ะ ถอดรหัสคำสุดท้าย เตรียมตัวให้พร้อมเลยค่ะ ไปลุยกันเลยค่ะ คำสุดท้ายภาพแรกคือเต่าค่ะ ภาพที่สองคือภาพทุ่งนา เอ๊ะ คำนี้คือคำว่าอะไรนะ อ่า ภาพนี้คือคำว่าเต่านานั่นเองค่ะเด็กๆ เด็กๆมาสะกดคำพร้อมครูน้ำนะคะ ตอเอาเตาไม่เอก เต่า นออา นา รวมเป็นเต่านา เก่งมากค่ะเด็กๆ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆสระเอาของครูน้ำยากไหมคะ ถ้าเด็กๆคนไหนที่ยังไม่เข้าใจนะคะ สามารถกลับไปรับชมคลิปวิดีโอของครูน้ำได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วไว้พบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย